ลูกน้อยมีอาการแบบนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรจะละเลย ทารกนะคะจะต้องใส่ใจในรายละเอียดต่างๆของการดูแลในแต่ละวัน เพราะหากทารกมีอาการผิดปกติที่เกิดขึ้น หากคุณแม่ละเลยนะคะ ไม่สนใจที่จะดูแล ไม่สนใจที่จะพบคุณหมอ ไม่สนใจที่จะรักษา ส่งผลทำให้เกิด ผลเสียต่อทารกได้ หรือบางคนนี่ส่งผลต่อชีวิตของทารกได้เลย คราวนี้อาการที่คุณแม่ต้องสังเกตนะคะ ว่าลูกมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้น เราจะต้องดูแลไม่ละเลย ต้องใส่ใจต้องพาไปพบคุณหมอ อาการแรกเลยก็คือเรื่องของไข้นะคะ ถ้าหากอุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นวัดไข้แล้วอุณหภูมิ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป แสดงว่าลูกเริ่มมีไข้แล้ว คุณแม่ควรดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้น เช็ดตัวลดไข้ เช็ดแล้วไม่ดีขึ้นก็ควรที่จะให้ยาพาราเซตามอลสำหรับเด็กถ้าเช็ดตัวแล้วทานยาแล้วไม่ดีขึ้น ก็ควรที่จะพาลูกพบคุณหมอ เพื่อเราจะได้ให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยว่าเอ๊ะไข้มาจากสาเหตุอะไร แล้วก็ทำการรักษาต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือเด็กซึมลงไม่ดูดนมนะคะ มีแต่นอนปลุกก็ไม่ตื่นไม่กินนมนะคะ อันนี้คือให้คุณแม่เฝ้าระวังนะ เด็กอาจมีอะไรผิดปกติด้านในไหมนะ ยิ่งปลุกยิ่งนอนไม่ดื่มนมควรที่จะพบคุณหมออาการที่3นะคะก็คือเรื่องของการดูแลสะดือค่ะ หากสะดือลูกยังไม่หลุดสะดือแฉะสะดือมีหนองมีกลิ่นเหม็นนะ อันนี้อย่าลังเลนะคะ รีบพบคุณหมอเลยเพราะจะมีการติดเชื้อเกิดขึ้นแล้ว ข้อที่4นะคะก็คือเรื่องตุ่มหรือว่าผดผื่นที่เกิดขึ้นกับผิวหนังทารก ตุ่มหรือว่าผดผื่นเนี่ยเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าหากตุ่มนั้นเกิดขึ้นเยอะนะคะ แล้วเด็กมีอาการปวดแสบปวดร้อนงอแงไม่สุขสบายนะ อันนี้ควรที่จะพบคุณหมอรีบรักษา เพราะเราไม่รู้ว่าเด็กมีอาการแพ้อะไรไหม เดี๋ยวรุนแรงมากขึ้นจะเป็นอันตรายกับลูกนั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะก็คือเด็กมีอาการไม่สุขสบายร้องไห้งอแงบิดตัวตัวงอ ไม่มี ถ่ายอุจจาระหลายๆวันนะคะ หรือว่าเด็กบางคนท้องเสียมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะนี่ต้องรีบพาลูกพบคุณหมอ เดี๋ยวเด็กเสี่ยงต่อภาวะขาดน้ำและเกลือแร่ในร่างกายได้ ข้อที่6นะคะก็คือเด็กปัสสาวะออกน้อยนะคะ ผิวหนังแห้งกระหม่อมบุ๋ม แล้วก็มีอาการซึมลง อันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วแหละ ควรที่จะพบคุณหมอนะคะ ข้อที่7ค่ะก็คือเรื่องของระบบหายใจ หายใจหอบเร็วหน้าอกบุ๋มปลายมือปลายเท้าเขียวริมฝีปากเขียวร้องไห้นิดเดียวนะคะ เขียวเลย อันนี้ต้องรีบพบคุณหมอนะคะ เด็กอาจจะมีอะไรผิดปกติของระบบทางเดินหายใจ ข้อที่8นะคะก็คือเด็กมีการไอบ่อยๆ ไอเรื้อรังนะคะ น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น หรือบางคนน้ำหนักลดลงซึ่งอาจจะมีการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ก็ควรที่จะพบคุณหมอนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น 8 อาการนี้หากลูกของเรามีอาการดังกล่าว ควรที่จะรีบพบคุณหมอรีบหาสาเหตุ ให้คุณหมอวินิจฉัยแล้วก็ทำการรักษาต่อไป แต่หากเราไม่แน่ใจลังเลผิดปกติหรือไม่ผิดปกติอะไรยังไง ก็พาพบคุณหมอปรึกษาคุณหมอดีกว่า เพราะหากทารกของเราไม่เป็นอะไรก็โชคดีไป แต่ถ้าเป็นอะไรแต่เนิ่นๆต้องรีบรักษานั่นเองค่ะ